คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หลักสี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานีหลักสี่นั่นเอง ซึ่งสถานีหลักสี่นะครับ จะอยู่ด้านหน้าของห้าง IT Square นะครับ ก็คือตรงนี้ จะมีต้นไม้เยอะแยะเลย อยู่ด้านหน้า IT Square นะครับอันนี้จะเป็นบันไดทางเชื่อม จะมีบันไดทางเชื่อมนะครับคุณผู้ชม ด้านบนจะเป็น รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สายสีแดงเข้ม แล้วก็ จะเชื่อมกันกับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ทางเดิน เดินเข้าห้างนะครับ ตรงนี้ให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางลงนะครับ ที่จะ ลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวจุดเชื่อมนะครับ ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักสี่นะครับ กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีหลักสี่ซึ่งจะต้องเดินเชื่อมกันนะครับ สถานีอยู่ใกล้กันแต่ว่าไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทางเข้าห้าง IT Square นี่เลย สะพานด้านนู้นนะครับที่เป็นสกายวอล์กนะครับ จะเป็นทางเชื่อมไปสถานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะ จะทำเป็นสกายวอล์ก ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู จุดกึ่งกลางนะครับ ตอนแรกนะครับรถไฟธรรมดานะฮะ รถไฟธรรมดายังวิ่งให้บริการอยู่แต่ตอนนี้นะครับเขายกเลิกการวิ่ง รถไฟธรรมดา ก็คือให้รถไฟขึ้นไปวิ่งบนรางรถไฟฟ้านะครับก็คือด้านบนตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับส่วนรางที่อยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้ไม่มีรถไฟวิ่งแล้วนะครับ บริเวณ ด้านบนจะเป็นสกายวอล์กส่วนที่รถวิ่งด้านล่างเยอะแยะนะครับจะเป็น ถนนวิภาวดีนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเอง ทางขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็จะมี บันไดเลื่อนด้วยนะครับมีบันไดเลื่อนให้ คนที่เดินไม่ไหวนะก็ขึ้นบันไดเลื่อนถือว่าสะดวกสบายนะครับ แล้วก็การออกแบบหลังคานะก็ ดูทันสมัย slope สวยงามนะครับ อันนี้ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นรางรถไฟนะครับ อันนี้เดินย้อนสอน เดินย้อนแสงนะครับแสงก็จะร้อน เข้ากล้อง เดี๋ยวเราพาลงไปดูด้านล่างนะครับ จุดนี้ก็จะสลับซับซ้อนนะครับคุณผู้ชม สร้างไว้เยอะแยะมากมาย สำหรับรถไฟสีชมพูนะครับจะ ทำรางนะครับ ลอดใต้ สะพานข้าม ก็คือเล็กๆตรงนี้นะครับใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู รถไฟฟ้าสีชมพูนะครับ เขาจะวิ่งมา ซึ่งจุดนี้ นะครับจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพู จะเป็นจุดรางรถไฟที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะลอดใต้ สายสีแดงมาแล้วก็ลอดใต้ทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ ทางด่วนตรงนี้จะเป็นทางด่วนดอนเมืองโทเวนะฮะ จุดนี้ครับเป็นรางรถไฟ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งรถไฟก็จะมานะครับเดี๋ยวรอดู คือตรงนี้เนี่ย จะมี บ้านนะครับที่อยู่ข้างคลองตอนนี้กำลังรื้อออกนะครับ กำลังรื้อบ้านออกแล้วเขาก็ทำบ้านสวยๆอะครับเป็นบ้าน เป็นคล้ายๆทาวน์โฮมนะติดต่อติดกัน เขาก็จะพัฒนาชุมชนข้างคลองนะครับให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเดิม ก็กำลังสร้าง ด้านหลังห้าง IT Square เนี่ยสร้างเสร็จเยอะแล้วนะครับ แล้วที่เหลือที่ยังเป็นบ้านไม้อยู่ก็กำลังที่จะรื้อออกนะฮะแล้วก็สร้างให้ใหม่ ตอนนี้เรารอดูรถไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม สีชมพูครับไม่มีคนขับครับ สีชมพูไม่มีคนขับ ตรงนี้ก็น่าจะกำลังที่จะสร้างอะไรอีก ให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าดูแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ บางจุดมันยังไม่เรียบร้อยนะครับ พื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยจะทำอะไร จะค่อนข้างลำบากเพราะว่า มันเป็นพื้นที่หลายๆหน่วยงานนะครับ ประปาก็ส่วนหนึ่งไฟฟ้าก็ส่วนหนึ่งกรมทางหลวงก็ส่วนหนึ่งการรถไฟก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรที่มันจะครบวงจรเนี่ยมันก็จะค่อนข้างประสานงานกันหลายฝ่าย ตอนนี้เรา รอดูรถไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม จุดนี้เป็นจุดที่ต่ำสุดแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราหันกล้องไปด้านนี้ แดดมันแรงนะครับ แดดมันแรงแล้วมันก็จะย้อนแสง สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สด ตอนนี้อยู่ที่ IT Square นะครับหลักสี่นะครับคุณผู้ชม IT Square ด้านหน้านะครับจะมีเซเว่นด้วยนะครับ ร้านสะดวกซื้อ ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางที่จะไป วัดหลักสี่นะครับ ห้างเนี่ยจะอยู่ติดกับวัดหลักสี่นะครับแล้วก็วัดหลักสี่ก็จะมีโรงเรียนวัดหลักสี่นะครับ สังกัดกรุงเทพมหานคร จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมนะรถไฟไปแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าจะดูใกล้ๆต้องดูตอนขากลับนะครับ โน่นไปแล้วอันนี้ตอนไปนะถ้าตอนไปจะวิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับแต่ถ้า ตอนกลับมาเนี่ยก็จะวิ่งด้านฝั่งที่เรายืนอยู่นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดทางแยกนะครับแยกเข้ามาที่ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็ มาแล้วครับคุณผู้ชมรถไฟเนี่ยต่ำที่สุดเลยตรงนี้ เห็นล้อไหมครับ ไปแล้ว ล้อจะอยู่ด้านข้างนะครับเกาะคานไปนะครับ เกาะคานปูนไป เหล็กที่เป็นเหล็กเส้นเกาะอยู่ข้างรางเนี่ย ก็จะเป็นระบบจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด้านหน้าห้างนะครับ ด้านหน้าห้าง IT Square หลักสี่นะฮะ ไอ้ทางเดินตรงนี้นะครับ ที่เป็นอุโมงค์เชื่อมไปที่สะพานลอยนะครับ ก็เคยมาเดินเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เมื่อสักครู่นี้ที่พาคุณผู้ชมมาในต้นคลิปนะครับ เขาทำมานานแล้วแต่ไม่เคยเดินตรงนี้นะฮะ ตรงยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระตรีมูรตินะครับ พระตรีมูรติ ก็มาขอพรกันได้นะครับ จะมีอยู่ด้านหน้า ห้าง IT Square นะฮะ บางทีก็ดูว่ามันใหญ่โตเกินไปนะสำหรับสถานีหนึ่งสถานี ซึ่งไม่ต้องสร้าง ใหญ่โตขนาดนี้ก็ได้ มันจะบดบัง เนี่ยครับ ยาวไปถึงนู่นเลย นี่คือสถานีจอดนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นพญา มุจลินนาคราชนะครับ พญามุจลินนาคราช อยู่ด้านหน้าห้างนะครับ ก็มาขอพรกันได้นะครับ แล้วก็จะมี ด้านหน้านะครับ ตรงจุดที่รถเข้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นพระพรหมนะฮะ เดี๋ยวจะขอเข้าไปด้านในห้างนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะขอปิดไลฟ์นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ถ่าย นะครับ แล้วก็ ยังไงพบกันใหม่นะครับ วันนี้ใครที่อยากจะขอข้อมูลในเรื่องของ หลักสี่นะครับ พอจะมีข้อมูลให้ได้บ้างนะครับ สวัสดีครับ